ความรักเป็นสิ่งสวยงาม แต่หลายครั้งผู้ที่อยู่ระหว่างความรักจำต้องปกปิดความรักนั้นไว้ ด้วยเหตุผลและเงื่อนไขบางอย่าง จนกระทั่งวันหนึ่ง ความรักที่สุกงอม ย่อมบริสุทธิ์งดงามกว่าชื่อเสียง และความนิยมอื่นใด นางเอกสาวคนนี้จึงเลือกที่จะเปิดเผยความรักอย่างไม่ปิดบังอีกต่อไป นี่คือเรื่องราวเส้นทางชีวิตของนางเอก ผู้มาจากเวทีนางงาม และให้เกียรติความรักและคนรักของเธออย่างน่าประทับใจยิ่ง
สุทิศา พัฒนุช สุทิศา พัฒนุช
มีชื่อจริงว่า อุทิศ
พัฒนุช
ชื่อเล่นว่าอีท เกิดเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2489 เป็นชาวอำเภอสวี จังหวัดชุมพร หากย้อนกลับไปยุคหนังไทยเฟื่องฟู ช่วงปี 70 ถึง 80 มีนักแสดงแจ้งเกิดมากมาย หนึ่งในนั้นก็คือสาวใต้ตาคมคนนี้ครับ ปี 2508 อายุ 19 ปี อีทสุทิศา ด้วยความที่มีความสวยรวยเสน่ห์ จึงได้รับการสนับสนุนจากพี่ชายแท้ๆ พาเธอส่งเข้าประกวดนางสาวไทย ประจำปี 2508 โดยประกวดในนามของสมาคมศิษย์เก่า โรงเรียนเทพศิรินทร์ ผลปรากฏว่านางสาวไทยปีนั้นก็คือ จีรนันท์ เศวตนันท์
อีท สุทิศา
ได้รองนางสาวไทย รุ่นเดียวกับแป๊ด ชัชดาพร รักษณาเวช ซึ่งต่อมาคนนี้เป็นพี่สะใภ้ของคุณแดงสุรางค์เปรมปรี และเป็นเจ้าแม่ช่องเจ็ดสีนั่นเอง หลังลงจากเวทีประกวดนางสาวไทย ได้ตำแหน่งรองติดไม้ติดมือมาด้วย อีทสุทิศา ก็ได้รับการชักชวนให้ไปถ่ายโฆษณารถยนต์ยี่ห้อฮอนด้า ปี 2511 อายุ 22 ปี หม่อมปริมบุญนาค แห่งค่ายอัศวินภาพยนตร์ ได้ติดต่อให้เธอไปเป็นนางเอกหนังเรื่องแรก คือเรื่องเป็ดน้อย แสดงคู่กับพระเอกตุ๊กตาทอง 3 ปีซ้อน ชัยยาสุริยัน เรื่องนี้ประสบความสำเร็จอย่างสูง
อีท สุทิศา
แจ้งเกิดทันที และมีผลงานเล่นหนังต่อมาอีกหลายเรื่อง ผลงานเด่นๆก็คือ เรื่องบัวหลวง สันกำแพง ละครเร่ นางพญา ดวงใจแม่ พญาโศก วังบัวบาน รจนายอดรัก พรุ่งนี้ฉันจะรักคุณ สาวบ้านแต้ อีทเข้าวงการปี 2511 ปีเดียวกันกับอรัญญานามวงศ์ รองนางสาวไทยรุ่นพี่ คือปี 2507 เป็นที่ทราบกันทั่วไปว่า ดารานักแสดงยุคนั้นจะไม่เปิดเผยเรื่องของความรักตัวเอง โดยเฉพาะสถานะเรื่องทางครอบครัว เป็นความเชื่อกันว่าหากเปิดเผยจะทำให้ความนิยมลดน้อยลง อันอาจจะส่งผลให้ผู้สร้างไม่ปลื้ม เพราะทำให้หนังมีโอกาสขาดทุนสูง สิ่งหนึ่งที่หลายใครตอนนั้นยังไม่รู้ก็คือ อีทสุทิศาคบหาดูใจกับแฟนหนุ่มคนบ้านเดียวกัน ที่รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆ ตั้งแต่เธอเข้าประกวดนางสาวไทย ปี 2508 ผู้ชายโชคดีคนนี้ก็คือ โกศลเพชรสุวรรณ โกศลจบปริญญาตรีวิศวกรรมศาสตร์ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สอบชิงทุนไปเรียนต่อปริญญาโทและปริญญาเอกที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ประเทศอังกฤษ หลังจบจากด็อกเตอร์เขาให้ผู้ใหญ่ไปสู่ขอและแต่งงานจดทะเบียนสมรสอย่างถูกต้องตามกฎหมายกับแฟนสาว นั่นก็คืออีทสุทธิสานั่นเอง หลังจากเธอเข้าวงการเล่นหนังเรื่องแรกคือเรื่องเป็ดน้อยในปี 2511 ได้ไม่นาน แต่แล้วความลับไม่มีในโลก ปี 2516 วันหนึ่งขณะอยู่ที่กองถ่ายหนังเรื่องสายฝนที่บรรจงกัญญามานเป็นผู้อำนวยการสร้างและเจ้าของวลีดังล้านแล้วจ้าดอกดินกัญญามานเป็นผู้กำกับการแสดง อีทสุทธิสาได้ลุกขึ้นประกาศต่อหน้าทุกคนอย่างภาคภูมิใจและไม่ขอปิดบังอีกต่อไปว่าตอนนี้เธอกับแฟนหนุ่มกำลังมีข่าวดีเธอกำลังตั้งท้องลูกคนแรก ทันทีที่ดอกดินได้ยินเช่นนั้นผู้กำกับผิวเข้มถึงกับตาโตเป็นไข่ห่านด้วยความตกใจระคนกับความรู้สึกยินดีกับนักแสดงสาว อย่าลืมนะครับว่าผู้อำนวยการสร้างหนังเรื่องนี้คือบรรจงกัญญามานหรือบรรจงชมกลิ่น คือภรรยาของดอกดินนั่นเอง หากมัวรอชักช้านางเอกสาวอย่างอีทสุทธิสาท้องโตหนังเรื่องนี้มีหวังเจ๊งแน่ๆว่าแล้วดอกดินกัญญามานจึงตัดสินใจตะลุยถ่ายฉากของอีทสุทธิสาให้ครบก่อนใครเพื่อน ก่อนที่ท้องของเธอจะโตมากขึ้นจนปิดไม่มิด ในหนังเรื่องสายฝนที่สมบัติกับเพชรราแสดงนำเรื่องนี้ บางฉากฝ่ายจัดเสื้อผ้าต้องหาชุดที่หลวมเพื่อปกปิดท้องของสุทธิสาที่เริ่มใหญ่ขึ้นทุกวัน ปี 2513 หนังเรื่องจอมดาบพิชัยยุทธมิตรชัยบัญชาร่วมแสดงตอนแรกนางเอกที่ถูกวางตัวไว้ก็คือเพชรราชวราชแต่นางเอกในตาหยาดน้ำผึ้งคนนี้ คิวไม่ว่างผู้สร้างได้ติดต่อไปที่พิสมัยวิไลศักดิ์นางเอกในตาเศร้าคนนี้ก็คิวไม่ว่างเหมือนกันสุดท้ายมิตรชัยบัญชาเสนอให้ทีมงานเลือกอีทสุทธิสามาแสดงแทน ด้วยเหตุผลที่ว่ามิตรชัยบัญชาแอบชอบแววตาของสุทธิสามากเธอมีแววตาที่เรียกว่าตาฝันเหมือนกับมิตรและเป็นที่ทราบวงในอีกว่ามิตรแอบปลื้มและพึงใจอีทสุทธิสาอยู่เงียบๆแต่เธอก็รักเดียวใจเดียวกับแฟนหนุ่มนอกวงการคนนั้นอย่างมั่นคงไม่สั่นคลอนและเสื่อมคลาย หลังเล่นหนังเรื่องสายฝนปี 2516 จบลง อีทสุทธิสาหยุดรับงานแสดงชั่วคราวเพื่อไปทำหน้าที่แม่บ้านดูแลครอบครัว ก่อนหวนคืนวงการมารับงานแสดงอีกครั้ง ในเรื่องคุณหญิงนอกทำเนียบและน้ำผึ้งขม ปี 2517 การกลับคืนวงการครั้งนี้เธอไม่ได้รับบทนางเอกอีกต่อไป ในเรื่องน้ำผึ้งขม รับบทเป็นแสงดาว เป็นอาของกังสดาลนางเอกของเรื่อง ที่เล่นโดยนฤมลนิลวรรณ มีสะอาดเปี่ยมพงสารเล่นเป็นพระเอก ชื่อปุปุริม ปี 2519 มีเล่นหนังอีก3เรื่อง ปี 2521 เล่นอีก2เรื่อง ก่อนที่อีท จะค่อยๆหายไปจากวงการ จนกระทั่งปี 2538 ทางแกรมมี่ได้สร้างหนังฟอร์มยักษ์ขึ้น เรื่องคู่กรรม มีเบิร์ดธงชัยแม็กอินไตซูเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งของเมืองไทย ประชันบทกับนางเอกหน้าใหม่ คืออาภาสิรินิติพล กำกับโดยยุทธนามุกดาสนิท บทโดยวานิจจรุงกิจอนันต์ นักเขียนซีไรต์ผู้ล่วงลับ อีทสุทธิสาคืนวงการครั้งที่สอง โดยการรับบทเป็นแม่ของอังสุมาลิน ก่อนจะออกจากวงการไป ไม่หวนคืนมาอีกเลย ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง และมีความสุขมากมายครับ